องครักษ์คอยดูแลเจ้าพี่ห่วงเจ้านักเกิดจะเป็นอะไรขึ้นมาพี่คงทำใจไม่ได้เพราะชีวิตพี่คนนี้
วัดบางพูน
ก็มีเจ้านั่นแหละที่อยู่เคียงคู่ตลอดเวลา
ปทุมธานี
ต่อไปน้องจะระวังตัวให้มากกว่านี้นะเพคะ
ยี่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกหก
อุ้ยหวานเยิ้มหยดย้อยเลยคู่เนี้ย
วิวจ้าวิวรักวิวนางเอกแสนหวาน นานแสนนานเฝ้าจองไม้ปองวิวจ้าบูมเป็นลิเกผิวกาแต่ใจนี่นาไม่ดำหรอกน้อง
ดำจ้าดำถึงดำน้ำใจแสนดี ปี หลายปีคลุกคลีมันเป็นคู่ครองแฟนๆที่มานั่งมองนั่งมองนั่งจ้องแล้วช่วยกันเชี
ยุพราชโจลา
ยร์
วิว อยากให้เราสองและทองรักใคร
ขอบพระคุณนะครับรางวัลน้ำใจที่มอบให้
รักเดียวเดียว
ขอ
แม่ยอดไม้เดียพระเอกตัวดำ
จำนะจำจดจำทุกคำพูดจา
ให้สัญญา รักสุดที่ตาทุกอย่าง
ถ้าใครนอกใจคืนคำจะยิกให้ช้ำให้ใบหูชา
เชะ น้องบูมต้องคู่กับสุทธิตาเราสองผูกพันเหมือนสวรรค์นำพาไม่มีเผลอไผลเปลี่ยนใจเลยล่ะรักจริงจูนเจือโปรดเชื่อวาจา
ฟังคำบรรยายลูกชายลุงปัญญาเจ้าชู้หรือไม่เจ้าชู้ก็ให้บอกมากลัวจะแน่แนงเคลือบแคลงค้างคาน้องคงโศกีถ้าหากว่าพี่ไก่กา
เชะ ไม่มีเหินห่างและก็สร้างปัญหารักเดียวใจเดียวกลมเกลียวปีดา
อย่าดีแต่ป้อให้รีบไปขอป้าป๋ารักกันชอบกันจะรอวันวิวาห์
เชะ
พบกับความน่ารักน่ารักของคู่ฝันตลอดกาลนะครับน้องบูมอดิเทพน้องวิวสุทธิตา เป็นคู่ฝันกันมาสิบปีแล้วนะครับ
วิว
จ๋า
อยากให้เราสองระคอรักใคร
จริงใจ
รักเดียวเท่านั้นทำได้ไหมเนี่ย
ขอ
แม่ยอดไม้เดียเพลงตัวดำ
จำนะจำจะจำทุกคำพูดจา
ให้สัญญา รักสุดที่ตาทุกอย่าง
ถ้าใครนอกใจคืนคำจะยิกให้ช้ำให้ใบหู
เชะ
ชา กะล่อน
น้องบูมต้องคู่กับสุนทิตาเราสองผูกพันเหมือนสวรรค์นำพาไม่มีเผลอไผลเปลี่ยนใจเลยลารักจริงจูนเจือโปรดเชื่อวาจา
ฟังคำบรรยายลูกชายลุงปัญญาจะชูหรือไม่จะชูก็ให้บอกมาก็จะในแหนงเคลือบแคลงค้างคาน้องคงโสกีถ้าหากว่าพี่ไก่กา
เจ๊ ไม่มีเหินห่างและก็สร้างปัญหารักเดียวใจเดียวกลมเกลียวปรีดา
อย่าตีแต่ป้าไม่ไปขอป้าป๋า
เดินเลยไปแล้ว
เขาจะมาถ่ายแล้วมายิงมึงเนี่ย
รักกันชอบกันจะรอวันวิวา
พี่จะรีบไป
สร้อยทองมาเห็นก็ดีครับ
หยุดเดี๋ยวนี้นะเพคะ
แต่ละการหึงหวงกันขั้น
ตายแล้ว